สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรเด่นชัย อัครเดชเดชาชัยขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคิดดีสังคมดีท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราจะมาคุยในเรื่องเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาเยาวชนไทย ให้มีความเป็นพลเมืองโลกนะครับซึ่งมันจะมีความสำคัญในการที่จะอยู่ในโลกที่มันเป็น globalization นะครับว่าการอยู่ร่วมกันเนี่ยในหลากหลายวัฒนธรรมหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายศาสนาการอยู่ร่วมกันอยู่ยังไงแล้วเนี่ยให้ประสบความสำเร็จมีความสุขร่วมกันนะครับวันนี้นะครับทางรายการได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการใหญ่ มูลนิธิการศึกษาและวัฒนธรรมสัมพันธ์ไทยนานาชาติ AFS ประเทศไทยนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวัชรพจน์ ทรัพย์สงวนบุญสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ท่านอาจารย์ อยากจะถามในเรื่องเกี่ยวกับในฐานะที่ท่านเป็นผู้อำนวยการใหญ่นะครับของ เขาเรียกองค์องค์กร
ครับ
มูลนิธินะครับแห่ง
เอ เอฟ
AFS เนี่ยนะครับอยากจะถามในมุมมองของบทบาท AFS เนี่ยในการพัฒนาเยาวชนไทยเนี่ยให้เป็น ความเป็นพลเมืองโลก
ครับ
ที่ดีบทบาทของ
ครับ
เอ เอฟ ยังไงครับ
ครับ ก็ตลอดระยะเวลา หกสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมานะครับ AFS ประเทศไทยเราก็มีหน้าที่สำคัญคือเรื่องของการส่งเสริมนะครับให้เยาวชนไทยเนี่ยมีประสบการณ์
ครับ ครับ
ในการเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนนะครับซึ่งเดินทางไปปัจจุบันนะครับกว่า
อืม
สี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ
ครับ
ปีละประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย คน
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราไม่ได้ส่งเสริมเยาวชนไทยอย่างเดียว
อืม
นะครับ เราเปิดโอกาสให้นักเรียนต่างชาตินะครับเข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยน
อืม
นะครับภาษาและวัฒนธรรมไทยนะครับปีละประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย คนในประเทศไทยเช่นเดียวกัน
อ๋อเหมือนเป็นโครงการแลกเปลี่ยน
นะครับ ใช่ครับผม นะครับเพราะฉะนั้นบนบน การดำเนินโครงการแลกเปลี่ยนเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังก็คือเยาวชนมีความเข้าใจความแตกต่างความหลากหลายทางวัฒนธรรมบนโลกของเรานะครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยก็จะเป็นประเด็นสำคัญในการที่
อืม
เมื่อเขาเข้าใจความแตกต่างความหลากหลายทางวัฒนธรรมแล้วเขาก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนที่มีความแตกต่าง ทางความคิดทางความเชื่อ
อืม
ทางวัฒนธรรมได้นะครับอย่างมีความสุขครับ
อืมนั่นก็คือบทบาท
ครับ
ที่ผ่านมาของมูลนิธิ AFS นะครับของไทยอยู่มาเห็นบอกว่ามาหลายสิบปีแล้ว
ครับ หกสิบเอ็ด ปีแล้วครับปีนี้ครับผม
หกสิบเอ็ดปีแล้วโอ้โห ทีนี้ บทบาทที่ผ่านมาเราก็คือมีการแลกเปลี่ยนให้
ใช่ครับ
ให้นักศึกษาไทยไปแลกเปลี่ยนไปอยู่ไปต่างประเทศในแต่ละประเทศ
ครับ ทั่วโลกครับผม
ทั่วโลก แล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยนักศึกนักเรียนทั่วโลกมาอยู่ที่ไทย
ครับ ใช่ครับผม
โอ้โหอย่างนี้อยากจะถามท่านผู้อำนวยการละครับว่าความเป็นพลเมืองโลก
ครับ
มีความสำคัญยังไงครับ
เรียนอย่างนี้นะครับว่าความเป็นพลเมืองโลกเนี่ยถูกกำหนดไว้ในเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ครับ
นะครับที่หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ Sustainable Development Goals หรือเอส
ครับ
ดี จี นะครับในข้อ สี่จุดเจ็ด เนี่ยมีระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าผู้เรียนทุกคนบนโลกของเรานะครับจำเป็นที่จะต้องมีความรู้และทักษะที่จำเป็นเกี่ยวกับการเป็นพลเมืองโลก
อืม ครับ
และเข้าใจความแตกต่างความหลากหลายทางวัฒนธรรม
อืม
นะครับสิ่งเหล่านี้เองก็จะนำมาซึ่งสันติภาพของโลกนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นบนความเป็นพลเมืองโลกเนี่ย AFS ก็นำมากำหนดเป็นเป้าหมายการเรียนรู้ใน สี่ ระดับนะครับ
อ๋อ
ระดับที่หนึ่งครับเริ่มตั้งแต่ระดับที่ เราเข้าใจตัวเราเองก่อน
ครับ
นะครับเรารู้ว่า ตัวเรามีความสามารถอะไร
อืม
นะครับมีมีทักษะอะไรเมื่อเราเข้าใจตัวเราเองแล้วก็ไปเข้าใจผู้อื่น
อืม
นะครับเวลาเราอยู่กับคนที่มีความแตกต่างมีความหลากหลายนะครับเราก็ จำเป็นจะต้องเข้าใจว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นทำไมเขาถึงทำแบบนั้น
อืม
นะครับเมื่อเข้าใจตนเองเข้าใจผู้อื่นในระดับที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเข้าใจความหลากหลายทางวัฒนธรรมแล้ว
อืม
นะครับว่า
ครับ
บนโลกของเราเนี่ยมีวัฒนธรรมที่หลากหลายเรามีความเชื่อที่แตกต่างกัน
ครับ
นะครับเราบริโภคอาหารที่ไม่เหมือนกันเรานับถือศาสนาที่แตกต่างกัน
ครับ
ไม่ใช่คนที่ ไม่เหมือนเราเนี่ย เป็นคนที่ผิดหรือเป็นคนที่แปลกประหลาด
อืมอืม
เพียงแต่เขาอาจจะมีบางเรื่องนะครับเช่นสภาพสังคมของเขา
ครับ
หล่อหลอมให้เขาเป็นในลักษณะเช่นนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นคือระดับที่สามคือการเข้าใจความหลากหลายทางวัฒนธรรม
ครับ ครับ
และระดับที่สี่ครับการเป็นพลเมืองโลกเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยที่เราจะต้องเข้าใจประเด็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาวะโลกร้อน
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาวะทางสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปเด็กเกิดน้อยลงมีผู้สูงวัยมากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อเรามีความเป็นพลเมืองโลกแล้วเราก็จะ สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะครับบนความเข้าใจ
ครับ อ๋อ
นะครับยอมรับแล้วก็ช่วยกันทำให้โลกของเราดีขึ้นครับ
อืม คือไม่ให้ทุกข์
ครับ
มีความสุขกับสิ่งที่มันเป็นจริง
อยู่รอบตัวเราใช่ครับ
แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เป็นจริงที่อยู่รอบตัวเราเอง
ครับ
เราจะได้รู้ว่าแนวทางเนี่ยที่เราเจอปุ๊บเนี่ยเราจะต้องปรับ หรือเราต้องแก้ไข
อย่างไร
หรือเราจะต้องปรับปรุงยังไง
ใช่ครับ
สิ่งหนึ่งที่ที่คุยก็คือเข้าใจตัวเองก็คือบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่น
ครับ
เราอาจจะต้องเข้าตัวเราเราต้องเปลี่ยนตัวเราเอง หรือเราต้องเข้าใจ
ใช่ครับ ครับ
นะครับ หรือถ้าเกิดเราเข้าใจคนอื่นโดยทั่วไปเนี่ยเหมือนเราเข้าใจคนอื่น แต่บางทีไม่เข้าใจตัวเอง
ครับ
อ๋ออันนี้ก็คือ จากจาก เอ เอฟ เนี่ยเรามองในเรื่องความเป็นพลเมืองโลกมันมันมีความสำคัญ
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งเป็นเป้าหมายของของโลก เป้าหมายของ
ครับ
ยู เอ็น ภายใต้ เอส ดี จี ด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยเราก็กำหนดเป็นเป็นวาระแห่งชาติเช่นเดียวกันนะครับว่าเราส่งเสริมให้คนไทยมีความเป็นพลเมืองโลกนะครับ
ครับ อืม อย่างเช่นอย่างถ้าเกิดว่ารวมถึงความแตกต่างทางศาสนาด้วยอย่างบางบางทีเนี่ยอย่างประเทศไทยเราโชคดีก็คือว่าเราไม่มีข้อกำหนดในเรื่องเกี่ยวศาสนา
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะครับมีความเสรีภาพ
ครับ
นะครับมีความเป็นอัตลักษณ์
ใช่ฮะ
นะครับก็คือว่าอย่างอิสลามไทยหรือจีนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจีนก็อาจจะมีลัทธิเต๋าหรือกงจื้ออะไรพวกนี้เข้ามานะครับหรือคริสต์
ครับ ครับ เขาก็จะมีความเชื่อวิธีปฏิบัติของเขานะครับ
อืม
ซึ่งความแตกต่างตรงนั้นเนี่ยถ้าเราพยายามเรียนรู้เราก็จะเห็นเสน่ห์อะไรบางอย่าง
อืม
นะครับ แล้วเราก็สามารถเปิดมุมมองของเรานะครับว่าบนความแตกต่างนั้นเนี่ยมันมีอะไรที่ดีและน่าสนใจอยู่
โอ้อันนี้ก็ถือว่าเป็นบทบาทของ เอ เอฟ ที่ดีมากเลยฮะ
ครับผม
คราวนี้อันหนึ่งเนี่ยฮะที่บทบาทอันหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าของ เอ เอฟ เนี่ยก็คือในเรื่องเกี่ยว culture intelligence เนี่ยก็คือความฉลาดทางวัฒนธรรมเนี่ย
ครับ ครับ
บทบาททางด้านนี้เนี่ยเราวางไว้ยังไงฮะ
โอเค การที่เยาวชนมาเข้าร่วมโครงการกับ เอ เอฟ เอส นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราส่งเสริมก็คือการพัฒนาทักษะที่เรียกว่า ซี คิว หรือ Cultural Quotient คือความฉลาดทางวัฒนธรรม
อืม ครับ
นะครับ เราอาจจะคุ้นเคยกับ ไอ คิว คือความฉลาดทางปัญญา อี คิว คือความฉลาดทางอารมณ์
ครับ
นะครับ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ สอง สองเรื่องนี้อย่างเดียวคงไม่เพียงพอนะครับ คงต้องมีความฉลาดทางวัฒนธรรมควบคู่ไปด้วยนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าเราอยู่บนโลกที่มีความหลากหลาย
ครับ
นะครับ เราจะเห็นว่าวันนี้โลกของเราเปิดกว้างในเรื่องของความคิดในเรื่องของเพศ
อืม
ในในเรื่องของความแตกต่างของวัยนะครับ
ครับ
เราจะเห็นตั้งแต่สังคมของครอบครัว สังคมองค์กรชุมชน ไปจนถึงระดับประเทศชาติหรือในโลกของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งเสริมการพัฒนาทักษะความฉลาดทางวัฒนธรรมก็คือทำอย่างไรที่เราเข้าใจวัฒนธรรมที่แตกต่าง
อืม
ยอมรับนะครับ แล้วสามารถใช้ชีวิตภายใต้ความหลากหลายทางวัฒนธรรมได้อย่างมีความสุข อันนั้นคือคือสิ่งที่จำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับผมอธิบายเสริมในมิติของธุรกิจนะครับ
อืม ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่น บริษัทข้ามชาติเนี่ยมาลงทุนในประเทศไทยค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับ เราเราเองอาจจะคุ้นเคยกับการทำงานในสังคมไทยนะครับหันซ้ายหันขวาก็เจอคนไทย
ครับ
แต่เอ๊ะเมื่อบริษัทต่างชาติมาลงทุน คนจีนมาลงทุนในบ้านเรา คนอินเดียมาลงทุนในบ้านเรานะครับ เขาอาจจะมีพฤติกรรม
ครับ
เขาอาจจะมีวิธีคิดอะไรบางอย่างที่แตกต่างจากเรา
อืม
ความฉลาดทางวัฒนธรรมก็คือเมื่อเขาแตกต่าง เราพยายามเข้าใจว่า เอ๊ะ ทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น
อื
แต่ไม่ใช่ไปแสดงความรังเกียจ
ม
ไป ปิดกั้นความคิดเพราะเขาแตกต่างจากเรา
อืม
อันนั้นคือหัวใจของความฉลาดทางวัฒนธรรมครับ
อืม อันนี้คือรวมถึง เอ่อ ช่องว่างระหว่างอายุวัยด้วยไหมครับ
ด้วย ด้วยครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยคือความเป็น เอ่อ เด็กที่มันเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีมีนวัตกรรมเนี่ยที่มันรวดเร็วทำให้
ครับ
เอ่อ น้องๆเยาวชนเนี่ยมีการเรียนรู้พัฒนาตัว
ครับ
เร็วมาก แล้วประสบความสำเร็จเร็วด้วย
ใช่ ครับ
ก็กลายเป็นว่ามองผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็จะมองอีกแบบหนึ่ง เด็กก็จะมองอีกแบบหนึ่ง
ครับ
บางครั้งเนี่ยมันจะเกิดช่องว่าง หรือความช่องว่างตรงเนี้ยมันอาจจะเป็น conflict เหมือนกัน
ใช่ครับอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของความฉลาดทางวัฒนธรรมนะครับ คนที่มีความแตกต่างทางวัย เราต้องเห็นคุณค่าของคนสองกลุ่ม
อืม
นะครับ คนที่อายุมากนะครับ คุณค่าของเขาคืออะไรก็คือประสบการณ์
ครับ
นะครับ เขาผ่านประสบการณ์อะไรต่างๆมามามาเยอะมาหลากหลาย ในขณะเดียวกันคนรุ่นใหม่อาจจะมีความคุ้นชินกับเทคโนโลยี อาจจะมีความคุ้นชินกับดิจิทัลทำอย่างไรให้คนสองกลุ่ม สามารถสร้างคุณค่าให้กับองค์กร สามารถสร้างคุณค่าให้กับสังคมร่วมกันได้
อืม ครับ
นะครับ คนรุ่นเก่าอาจจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้แนวทาง ในขณะคนรุ่นใหม่เอาความเชี่ยวชาญความชำนาญของตนเองเนี่ยไปทำให้ เป้าหมายไปทำให้ภารกิจอะไรต่างๆเนี่ยมันประสบความสำเร็จได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่าคนต่างกลุ่มต่างความคิดกันไม่สามารถทำงานร่วมกันได้
อืม ก็ความหมายคือ ก็คือเราก็จะให้มุมมองว่าการสามารถทำงานส่งเสริมกันได้
ใช่ครับ
เชื่อมต่อกันได้
ครับ
เพราะว่าความเป็นผู้ใหญ่หรือความเป็นผู้ใหญ่ก็ ก็อาจจะเห็นอะไรในสิ่งที่เราไม่เห็น
ครับ
ความเป็นเด็กเยาวชนที่มีนวัตกรรม
ครับ
ที่แปลกใหม่ จะมีความรวดเร็ว
ใช่ครับ
ความเสียโอกาสตรงนี้ก็จะน้อยไป
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นหนึ่งในบทบาทของเราในมูลนิธิของ เอ เอฟ ของเราเหมือนกัน
ใช่ครับ เราก็จะพัฒนาส่งเสริมแนวคิดในลักษณะเช่นนี้ครับ ปลูกฝังผ่านโครงการต่างๆนะครับของของเอ
อืมอย่างนี้ต้องถามท่านผู้อำนวยการละครับ
เอฟ เอส ครับ
แนวทางเนี่ยการพัฒนาเยาวชนไทยเนี่ยนะครับ ให้มีความเป็นพลเมืองโลกเนี่ยของ เอ เอฟ Thailand เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ครับก็หลักๆเนี่ยเราก็มีโครงการ
ครับ
นะครับที่เราเชื่อมั่นว่าโครงการเหล่านี้เนี่ยจะเป็นโครงการที่เปิดประสบการณ์การเรียนรู้นะครับ
อืม
การพัฒนาทักษะความฉลาดทางวัฒนธรรมตามที่ได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเริ่มจากอันแรกก็คือโครงการหลักของเรานะครับก็คือการโครงการแลกเปลี่ยนเยาวชนระยะหนึ่งปีนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
นักเรียนไทยเนี่ยก็จะมีโอกาสไปใช้ชีวิตในต่างประเทศนะครับไปอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์ชาวต่างชาติ
อืม
ไปเรียนในโรงเรียนท้องถิ่นประเทศนั้นไปพูดภาษานั้นไปรับประทานอาหารท้องถิ่นประเทศนั้นนะครับไปอยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นชินนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะได้เรียนรู้ก็คือเขาจะได้
อืม
อย่างที่บอกครับสี่ระดับก็คือรู้จักตัวเอง
อืม
รู้จักคนอื่นเข้าใจวัฒนธรรมที่หลากหลายเข้าใจปัญหาของโลกนะครับเพราะฉะนั้นโครงการในลักษณะเช่นนี้ก็จะพัฒนาเขาให้เป็นพลเมืองโลกที่มีคุณภาพได้
อืม
อันนั้นคือโครงการหลัก
โครงการอันอันหลักอันเนี้ยนะครับหนึ่งปีเนี่ย
ครับ
ก็คือจะเป็นช่วงวัยไหนฮะ
อายุประมาณ สิบสามถึงสิบเจ็ด ปีครับก็จะเป็นน้องที่อยู่ตั้งแต่ประมาณม
อ๋อ
สาม ถึงม ห้า
ครับ
นะครับก็จะเหมาะกับการไปเข้าร่วมโครงการ
แล้วเวลาถ้าเกิดโรงเรียนที่เราไปเรียนหรือไปอยู่กับผู้ปกครองทางด้านนู้นเนี่ยฮะ
ครับ
จะเป็นเราเราสามารถโอนหรือว่าเสียการเรียนในเมืองไทยไหมฮะ
อยากให้มองอย่างนี้ครับว่าถามว่าการเทียบโอนทำได้ไหมทำได้นะครับมีมีกฎของกระทรวงศึกษาธิการรองรับนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็อาจจะเป็นเงื่อนไขในการเข้ามหาวิทยาลัยบางแห่ง
อืม อืม
นะครับในบางหลักสูตรเช่นวิศวกรรมศาสตร์แพทยศาสตร์ที่เขาจำเป็นที่จะต้องให้น้องจบครบถ้วนสมบูรณ์ตามหลักสูตรของไทย
อืมอืม
นะครับ แต่ไม่อยากให้มองว่าเป็นการเสียประสบการณ์ครับในทางกลับกันอยากให้มองว่าเป็นการไปเสริมประสบการณ์ด้วยซ้ำไป
อ๋อ
นะครับเพราะว่าในขณะที่เพื่อนอาจจะเรียนตามระบบไปสามปีแต่ในขณะของเราเนี่ยเราใช้เวลาหนึ่งปีนะครับไปเรียนอยู่ต่างประเทศนะครับเราอาจจะไปเรียนวิชาคล้ายคลึงกันกับที่เราเรียนประเทศไทยแต่ลองดูซิในในประเทศนั้นเขาสอนกันยังไง
อืม
วิธีการเรียนการสอนกิจกรรมอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นไม่ได้มองว่าเป็นการเสียโอกาสแต่มองเป็นการเสริมโอกาสฮะ
ครับผม
ครับผม
แต่ว่าก็คือต้องก็คือต้องเช็คเหมือนกันสามารถโอนเทียบหน่วยกิต
ครับ ได้หรือไม่
เหมือนมาจากเรียนทางนู้นก็อาจจะมาเสริมจากในไทยว่าอาจจะไม่เสียเวลา
ครับ ครับ ครับ
แต่ก็คือต้องเช็คเพราะว่ารูปแบบการเรียนในแต่ละประเทศเนี่ยบางทีเนื้อหาไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน ถูกต้องครับ
พอไม่พอไม่เหมือนกันเนี่ยเราเราอาจจะไปเรียนที่นู่นอาจจะเรียนเร็วกว่า <laughs> ทางนี้เรายังไม่เรียนอาจจะเป็นอีก
ครับ
step หนึ่งหรือบางที่อาจจะช้ากว่านะครับก็คือต้องตรวจสอบปปลายทางของประเทศนั้นๆใช่ไหมครับอันนี้คือหนึ่งปี
ใช่ครับ ครับผม ครับ ครับผมนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรามีโครงการระยะสั้น
ครับ
นะครับน้องๆบางคนบอกว่าเอ๊ะไม่อยากจากอกคุณพ่อคุณแม่ไปเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะครับก็สามารถไปในระยะเวลาสามเดือนถึงสามสัปดาห์ได้
อ๋อ สามเดือนอ๋อก็คือหนึ่งเดือนประมาณหนึ่งเดือนถึงสามเดือน
นะ นะครับ ครับผมหนึ่งเดือนถึงสามเดือนนะครับก็อาจจะเป็นช่วงปิดเทอมเมษาตุลา
ครับ
นะครับก็เป็นประเทศตั้งแต่ประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษอย่างออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับ
อืม
หรือประเทศที่ใช้ภาษาที่สาม
ครับ
นะครับอย่างญี่ปุ่นเกาหลีแบบนี้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าหนึ่งเดือนถึงสามเดือนเนี่ยน้องจะได้เรียนอะไรนะครับน้องก็จะได้เรียนภาษา
อืม ครับ
พัฒนาทักษะทางภาษาพัฒนาทักษะทางวัฒนธรรมนะครับไปเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆผ่านกิจกรรมผมยกตัวอย่างเช่นเรามี
อืม
short program ไปเมืองจีน
ครับ
นะครับเด็กก็จะได้ไปเรียนการเขียนพู่กันจีน
อ๋อ
นะครับเด็กจะได้ไปเรียนในเรื่องของนาฏกรรมจีนนะครับศิลปะเรื่องของการแสดงงิ้วนะครับเด็กจะได้ไปเรียนเรื่องของการชงชาจีนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเข้าใจ
อืม
นอกเหนือจากภาษาแล้วก็เข้าใจวัฒนธรรมท้องถิ่นด้วย
อืม
นะครับ
เอ่อ ใน short course short สั้นเนี่ยหนึ่ง
โปรแกรมครับ
เดือนถึง สาม เดือน วัยของเยาวชนที่ไปนี่จะเป็นอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
ครับปัจจุบันเนี่ยเปิดสำหรับเยาวชนอายุ สิบสามถึงสิบเจ็ด ปีนะครับ
อ๋อ ครับผม
และในระยะเวลาอันใกล้นี้เนี่ยเรากำลังขยายไปสู่ระดับอุดมศึกษา
ครับ
เพราะอย่างที่เรียนอย่างนี้ครับว่าภารกิจของการพัฒนาพลเมืองโลกเนี่ยเรามองว่าไม่ควรจำกัดเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
อืม
นะครับคนทุกคนเนี่ยควรได้รับการพัฒนานะครับเพราะฉะนั้นโครงการในอนาคตเนี่ยจะขยายไปตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นมัธยมศึกษาตอนปลายมหาวิทยาลัยหรือแม้กระทั่งคนวัยทำงาน
ครับ อืม อ๋อ นี่แหละครับ
ครับผม
ก็ถือว่าเดี๋ยวนี้โลกสมัยนี้เขาเรียกว่าเป็นโลกของการเรียนรู้
ครับ
ไม่ใช่หยุดด้วยอายุ
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าเราต้องมีการเรียนรู้ต่อเนื่องต ตลอดเวลา
ครับผม
นี้อยากจะถามหน่อยนะครับว่าในแต่อันนี้ก็คือมี หนึ่ง ปี
ครับ
นะครับ แล้วก็ระยะสั้นแต่ก็ยังทราบว่าเรามีอบรมเนี่ยเป็นค่าย
ครับ ครับเราก็มีค่ายภาษาและวัฒนธรรมนะครับกรณีน้องๆไม่ประสงค์เดินทางไปต่างประเทศเลยนะครับอยากจะใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยแล้วก็สักสองวันหรือสามวันมาเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมนะครับเราก็มีค่ายยกตัวอย่างเช่นเรามีค่าย เอเวสเตอร์ Junior Camp นะครับที่ก็เอาทักษะในเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาทักษะความฉลาดทางวัฒนธรรมมาเรียนรู้ในค่ายนะครับหรือเรามีค่ายภาษาและวัฒนธรรมจีนที่ชื่อว่าค่ายจองหวน
อืม ครับ อ๋อ
นะครับอันนี้ก็ก็เรียนเรื่องของการพับเกี้ยวเรียนภาษาจีนคำศัพท์ในชีวิตประจำวัน
โอ้ มีทำอาหารด้วยเหรอครับ พับเกี้ยว
ใช่ครับ
เนี่ย
ใช่ครับ
น่ารักมาก
ก็เพื่อให้ให้เขาเข้าใจว่าเวลาเราพูดถึงวัฒนธรรมมันมันมีกิจกรรมที่หลากหลาย
อืม
มันมีเรื่องของการแสดงมันมีเรื่องของอาหารมันมีเรื่องของกีฬาอะไรต่างๆครับผม
อืม
ก็มีหนึ่งปีมี short program มีค่ายและสุดท้ายก็มีเรื่องของออนไลน์
อ๋อยังไงครับ
นะครับเรามี digital product ที่ชื่อว่า Global Competence Certificate หรือ จี ซี ซี
ครับ
นะครับผู้เรียนสามารถเรียนด้วยตัวเองผ่านช่องทางออนไลน์
ครับ
นะครับก็เป็นองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการเป็นพลเมืองโลกนะครับอันนี้ก็เป็นช่องทางออนไลน์
อืม
และสุดท้ายครับเราบอกว่าเอ๊ะเราไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศแล้วเราอยากเข้าใจความแตกต่างทางวัฒนธรรมก็สามารถเป็นครอบครัวอุปถัมภ์นักเรียนต่างชาติได้
อ๋อ เหรอครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอ๊ะที่บ้านของท่านมีห้องนอนนะครับว่างๆอยู่สักหนึ่งห้องนะครับแล้วท่านคิดว่าท่านอยากมีลูกเพิ่มลูกชาวต่างชาติเพิ่มอีกสักหนึ่งคนก็สามารถรับเป็นครอบครัวอุปถัมภ์นักเรียนต่างชาติได้ครับ
อืม อืม ลูก ๆ ที่อยู่ที่บ้าน
ครับ
ก็จะคุ้นเคยกับ อ่า
นักเรียนต่างชาติ
นักเรียนต่างชาติเหมือนกับว่าได้มีโอกาสพูดฝึกภาษา
ครับได้มีโอกาสฝึกภาษา ครับผม
แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ต้องเดินทาง แต่ว่าก็มีคนมา
ครับผม
คราวนี้ต้องถามท่านผู้อำนวยการล่ะครับว่า เอ่อ ในปีหนึ่งคอร์สระยะสั้น การเข้าแคมป์ หรือว่าในเรื่องผู้ปกครองพวกเนี้ย ในการที่ว่าจะเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์เนี่ยฮะ
ครับ
เรามีช่วงไหนไหมฮะ ที่จะเปิดรับสมัครหรือยังไงฮะ
ในกรณีที่สนใจเป็นครอบครัวอุปถัมภ์เนี่ยสามารถติดต่อได้ทั้งปี แสดงความประสงค์ไว้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีขึ้นเบอร์
นะครับแล้วเราก็ ใช่ครับเดี๋ยวช่วงสุดท้ายจะมีขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ
ครับผม
ก็แสดงความประสงค์ว่าท่านสนใจที่รับเป็นครอบครัวอุปถัมภ์นะครับ
อ่า
ก็จะเกิดการไปไปเยี่ยมบ้านของท่านเพื่อเพื่อตรวจดูสภาพความพร้อมอะไรต่างๆนะครับ
อืม
เชื่อมโยงกับอาสาสมัครในพื้นที่ซึ่งเป็นครูคุณครูในโรงเรียนใกล้เคียงใกล้เคียงนะครับ
อืม
เพราะว่าน้องเนี่ยถ้ามาอยู่ที่บ้านแล้วก็แน่นอนก็ต้องไปเข้าโรงเรียนนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่าง
อืม
AFS ประเทศไทย โรงเรียนแล้วก็ครอบครัวอุปถัมภ์ฮะ
อืม
ครับ
เอ่อ ปีหนึ่งถ้ากับผู้ปกครองจะตามว่า เอ๊ะ อ่า ขั้นตอนในการสมัครจะต้องสมัครแล้วก็ต้องติดตามยังไงฮะ
ครับ ครับ กรณีที่เป็น year program
ครับ
นะครับ เราก็จะเปิดรับสมัครในช่วงเมษายนถึงพฤษภานะครับ
อ๋อ ครับผมทุกๆ
ก็
ในทุกๆปีในรอบ
ในทุกๆปีครับ
ครับผม
สำหรับ short program เนี่ยเราก็เปิดหลายช่วงมากครับระหว่างปีเนี่ยนะครับ
ในช่วงไหนมั่งฮะ
มีช่วง short program ปีหนึ่งเราจะจัดหลักๆสามรอบ
อ๋อ
นะครับช่วงปิดเทอมเมษาช่วงกรกฎาแล้วก็ปิดเทอมตุลานะครับเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่หรือน้องๆเยาวชนสามารถติดตามข่าวสารผ่านหน้าเว็บไซต์ของ
อืม
เอ เอฟเอส
อืม
ประเทศไทย แล้วก็หน้าเพจ Facebook ของ เอ เอฟ เอส ประเทศไทยได้ตลอดครับ
อ๋อฮะ ขั้นตอนในการสมัครเนี่ยมีการสอบสัมภาษณ์ยังไงไหมฮะ ทางผู้ปกครองต้องเตรียม เอ่อ น้องๆเยาวชนยังไงครับ
มีการสอบข้อเขียนและการสอบสัมภาษณ์ครับ
ครับ
ก็เป็นหนึ่งข้อเขียนเราวัดทักษะทางภาษานะครับสองการสัมภาษณ์เราก็วัดทักษะในเรื่องของความสามารถในการปรับตัวนะครับ passion ในการที่มีเป้าหมายไหมที่อยากจะไปใช้ชีวิตต่างประเทศเพราะอะไรนะครับเราก็จะสัมภาษณ์เพื่อเพื่อทำความเข้าใจสิ่งเหล่านั้นครับ
ครับ ครับ ในท้ายนี้อยากให้ท่านผู้อำนวยการใหญ่นะฮะได้คุยในเรื่องเกี่ยวกับบทบาทของนักเรียนเนี่ยแลกเปลี่ยนของ AFS เนี่ยกับบทบาทการพัฒนาประเทศนะฮะ
ครับเรียนอย่างนี้ครับ หกสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้เรามีเยาวชนไทยที่เข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยน AFS แล้วกว่า สองหมื่นสองพัน คน
อืม
นะครับคนเหล่านี้เนี่ยวันนี้ได้กลับมารับใช้สังคมไทยในหลายๆ บทบาทนะครับไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองนักการทูตนักธุรกิจนะครับยกตัวอย่างเช่นประธานมูลนิธิ AFS ประเทศไทยก็คือคุณสนั่นอังอุบลกุล
โอ้ท่านประธานหอการค้าไทย
นะครับ ท่านเป็นประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยท่านก็เป็นนักเรียนเก่า AFS รุ่นสี่
โอ้
ก็คือท่านเดินทางไปแลกเปลี่ยนเมื่อประมาณประมาณเกือบหกสิบปีที่แล้ว
รุ่นสี่โอ้โห
ครับปัจจุบันรุ่น หกสิบสาม
โอ้โหครับผม
นะครับ นะครับวันนี้ก็ก็มีหลากหลายวงการเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางการแพทย์ศิลปินดารานะครับน้องวีวิโอเลตก็เป็นนักเรียนเก่า AFS เหมือนกันครับก็คนเหล่านี้ก็หลายๆคนนะครับจากการเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนเนี่ยเขาก็
ครับ
ได้จุดประกายอะไรบางอย่างว่าอะไรคือความชอบของเขาอย่างที่ผมเรียนตอนต้นนะครับคือการรู้จักตัวเองก่อน
อืม
บางทีเราอยู่ในสภาพสังคมเดิมๆนะครับเราอาจจะไม่ได้มีแนวคิดอะไรใหม่ๆแต่พอเราไปอยู่ในสังคมใหม่เนี่ยเออเราเราเกิด อะไรที่ไอเดียอะไรที่มันเป็นประโยชน์นะครับ
ครับ ครับผมนะครับวันนี้นะครับทางรายการต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการใหญ่มูลนิธิการศึกษาและวัฒนธรรมสัมพันธ์ไทยนานาชาติ เอ เอฟ เอส ประเทศไทยนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวัชรพจน์ ทรัพย์สงวนบุญครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับนี่คือบทบาทนะครับของมูลนิธินะครับเก่าแก่ นะครับซึ่งยังมีบทบาทในการพัฒนาเยาวชนนะครับอย่างต่อเนื่องในการเป็นพลเมืองโลกที่ดีนะครับแล้วก็ช่วยเหลือในการพัฒนาประเทศชาติประเทศไทยเหล่านี้นะครับวันนี้นะครับทางรายการนะครับผมดรเด่นชัยอัครเดชเดชาชัยและแขกรับเชิญขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันอาทิตย์ สิบโมงถึง สิบโมงครึ่งอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ